ไม่ได้ก็ต้องลองนับจะบอกว่าโทรหาตั้งแต่บ่ายกี่สายไม่ยอมรับเขาบอกว่าโต๊ะอยู่ข้างซ้ายเขาพูดไม่ได้เลย warm up เธอบอกผม ว่าทำไมใจร้ายจังชอบมาเล่นอยู่กับหัวใจฉันใครต่อใครไว้วันใครก็บอกว่าพี่จะชู but baby you are the one you the one มีบางสิ่งบางอย่างจะบอกเธอสุดที่รักผมมีบางอย่างจะบอกเธอ
แม่บอกว่าใสๆไงเพิ่งอาบน้ำเสร็จใส่ชุดนอนกระโปรงเปิดว้าว ไอโตบอกว่าว้าว ขอบคุณนะคะขอบคุณนะ มาตอนไหนวะสวัสดีด้วยสวัสดีพี่นัทขอบคุณหนึ่งเจ็ดจากพี่นัทพลนะคะจุ๊บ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  กำลังเด้าอยู่ เดี๋ยวนะบอสบอกว่าอะไรบอสบอสใจเย็นบอสมันทำอะไรวะ เก้าอี้ตัวนี้